สวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวรถกระบะขนอิฐบล็อกไปนะแต่ว่าธุระปะปังตอนเช้าก็มีนะท่านนนท์ แขกมาเต็มบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวระหว่างรอทำพิธี นะระหว่างรอทำพิธีเดี๋ยวก็จะขนอิฐบล็อกรอนะทุกท่าน เออ เดี๋ยวขนอิฐบล็อกรอ โน่นนะชาวบ้านมา เต็มบ้านเลยพี่น้องเอ้ย จะขนอิฐบล็อกกองนี้ไปก่อน กองนี้รู้สึกว่าเจ็ดร้อยนี่แหละทุกท่าน เจ็ดร้อยก้อน อืม เจ็ดร้อยก้อน เวลาเราขนอิฐบล็อกไปเนี่ยมันพื้นมันจะถลอกนะท่าน อ่าพื้นมันจะถลอกผมก็ปูเอารังกระดาษปูไว้ก่อน ป้องกันพื้นถลอก เห็นว่าอย่างนี้ผมก็รักรถอยู่นะพี่น้องเอ้ย เออกว่าจะได้มาเงินเงิน ใช้เงินเยอะอยู่นะกว่าจะได้ซื้อรถคันนี้นะ เออตอนนี้นี่ ไม่มีแล้วพี่น้องเอ้ยต้องรักษาให้ให้ดีๆเพราะตอนนี้ถ้าถ้าเกิดจะให้ มีเงินแสนไปซื้อรถนี่คือสิบ่ได้ดอก เออ ตอนนั้นรถคันนี้ก็ ถ้าเทียบกับเงินตอนนี้เนี่ยโอ้ยหายาก ทุกท่านเลย เราจะใส่ถุงมือก่อนดีกว่า อ่ะระหว่างรอ นะระหว่างรอเดี๋ยวใส่ถุงมือ ขนอิฐบล็อกขึ้นรอ เดี๋ยวท่าน เดี๋ยวทำพิธีทำอะไรเสร็จก็ค่อย กินข้าวกินปลา อาบน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือกินข้าวกินปลาแล้วก็ ทำพิธี เมื่อวานเอาไปสี่สิบ วันนี้เอาไปเต็มกระบะนี่แหละแล้วก็ค่อยเอาซาเล้งขนเอาถ้ามันไม่พอ เพราะว่าถ้าเราจะเอาไป ก่ออิฐบล็อกวันเดียวเลยเนี่ยมันน่าจะไม่ได้ นะท่าน เออ เดี๋ยวปูนเนี่ยอาจจะวิ่งแวะซื้อปูนด้วยนะพี่น้องเอ้ย สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ อ่ะตอนนี้ยี่สิบแล้วพี่น้องเอ้ย ทางโน้นยี่สิบแล้ว ฮะ ฮะ ดึงตะดงเนี่ยกกลาง เออบุตรต่อ ไปเลี้ยนิ้วลึ งด ระอันไปเลี้ยลึ ฮะ อ๋อดันดิน ดันกูแตก เออมันมันให้ดันน้ำมันให้ เออ เออ